สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการเลียบพระนครกับมทรพระนคร รายการเลียบพระนครดำเนินรายการโดย ธนพันธ์บุญยรัตน์กลิน คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ รายการเลียบพระนครออกอากาศทางสถานีวิทยุออนไลน์นะคะ RMUTP Radio นะคะ ท่านสามารถติดตามได้ในหลายๆช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางสถานีวิทยุออนไลน์ของเรา นะคะก็ท่านสามารถเข้ามาฟังได้ในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยหรือจะเข้าไปรับฟังติดตามใน Facebook นะคะ หรือเอ่อ เรามีสื่อให้ฟังทั้ง TikTok นะคะ ทั้ง หลายๆช่องทางทีเดียว เอ่อ เนื่องจากผู้จัดเองก็ไม่ค่อย เชี่ยวชาญในเรื่องสื่อออนไลน์มากนักนะคะ แต่หลายๆท่านผู้ฟังหลายท่านน่าจะได้ทราบช่องทางการรับฟังรับชมได้จาก ผู้จัดรายการอื่นๆ แล้วก็ทาง ประชาสัมพันธ์ของสถานีวิทยุราชมงคลพระนครของเราอยู่แล้วนะคะ วันนี้เป็นสัปดาห์แรก ของเดือนสิงหาคม เราก้าวผ่านมาจะครึ่งครึ่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะคะ เกินครึ่งปีแล้วเราผ่านวิกฤตผ่านสถานการณ์ความวุ่นวายอะไรต่างๆนะคะ มากมายผู้จัดเองก็เลยไม่อยากจะนำเสนอเรื่องราวที่จะทำให้ทุกท่านรู้สึก เครียดมากขึ้นไปอีก พยายาม จัดรายการช่วงนี้จะพยายามหาเรื่องราวที่ เบาๆนะคะ ฟังแล้วสบายๆ ฟังแล้วสบายใจไม่ต้องกระทบกระเทือนความรู้สึกหรือต้องเครียดมากนัก เพราะว่า ตัวตัวสำหรับตัวเราตัวเองเนี่ย ได้รับข้อมูลข่าวสารมาในทุกๆช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์หรือไม่ว่าจะเป็น ในมือถือนะคะ ใน อินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลที่พูดถึง ปัญหา ระหว่างไทยกับกัมพูชา การสู้รบกันในตามตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชา ปัญหา การ บ้านการเมืองต่างๆ ปัญหารัฐบาลนะคะ ปัญหาประชาชนออกมา ประท้วงขับขับไล่รัฐบาล ทั้งผู้ที่อยากจะให้เกิดการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงต่างๆมากมาย ก็จะไม่ขอพูดคุยเรื่องการบ้านการเมืองนะคะ วันนี้ขอพูดคุย นำทุกท่านไปลัดเลาะเลียบเรื่องราวของพระมหากษัตริย์ นะคะ เรื่องราวของผู้ที่ ได้รับการยกย่องนะคะ ให้ว่าเป็นผู้ที่วางรากฐาน การศึกษาของประเทศชาติของเรา ก็คงไม่พ้นพระมหากษัตริย์ เพราะว่า ประเทศของเรานั้นเคยปกครองโดยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ พระมหากษัตริย์ของของเราทุกๆพระองค์เนี่ยท่านก็เป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์นะคะมีวิสัยทัศน์อันกว้างไกล ที่จะพยายามพัฒนาประเทศ พัฒนาให้ เท่าเทียมกับอาณานานาอารยประเทศเขาต่างๆ การศึกษาก็เป็นเรื่องสำคัญอีกอันหนึ่งที่จะเป็นเครื่องมือที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถจะพัฒนา ทั้งประชาชนที่อยู่ในประเทศ แล้วก็ ตัวประเทศชาติของเราด้วยนะคะ ให้ เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปอีก การศึกษาเป็นเรื่องสำคัญนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะนำเรื่องราวที่ท่านศาสตราจารย์พิเศษทองต่อกล้วยไม้ณอยุธยา ท่านเคยเขียนบอกเล่าเรื่องราว ที่จะมาพูดคุยในวันนี้ไว้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า นะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้า เราทราบกันดีว่าวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนั้นเป็นวันปิยมหาราชนะคะ เป็นวันที่เรา รำลึกนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า หรือที่เราจะเรียกกันแบบ สั้นๆง่ายๆว่าพระพุทธเจ้าหลวง ในด้านของกรณีพระพระราชกรณียกิจในการวางรากฐานความเจริญของประเทศไทย การนอกจากนี้เนี่ยยัง ทำให้เกิดการพัฒนาการนำพาประเทศให้รอดพ้นจาก ยุคของการล่าอาณานิคมนะคะจาก ประเทศต่างๆท่านศาสตราจารย์พิเศษทองต่อกล้วยไม้ณอยุธยานั้นเนี่ย ท่านก็เลย เคยเคยเขียนเรื่องราวนี้ไว้แล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า นะคะ ซึ่งก็นานมากแล้ว หกสิบ กว่าปีแล้วนะคะ การวางรากฐานให้ ในพระราชกรณียกิจด้านต่างๆ ทั้งทางด้านการปฏิรูป นะคะ การเมือง การปกครอง แล้วก็ การด้านการศึกษา ในวาระที่ ท่านศาสตราจารย์พิเศษทองต่อกล้วยไม้นยุยาเขียนเนี่ยเนื่องจากว่าในปีนั้นเนี่ยนะคะ สองพันห้าร้อยห้า เนี่ย เป็นวาระ โอกาสวันครบรอบการเสด็จสวรรคต ในในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า เนี่ย ก็เลยทำให้มีการนำเสนอบทความนะคะเรื่องพระพุทธเจ้าหลวงกับงานวางรากฐานการศึกษา ก็เพื่อเป็นการเทิด พระเกียรติยศนะคะเทิดทูนพระเกียรติของพระองค์ท่านนั่นเอง เอ่อการศึกษาก็คือกระบวนการถ่ายทอดความรู้ รูปแบบต่างๆแล้วก็ทักษะ จากคนรุ่นหนึ่งไปยังคนอีกรุ่นหนึ่ง เอ่อสังคมเนี่ยจะให้ความสำคัญแล้วก็ต้องการที่จะพัฒนา อย่างต่อเนื่องในเรื่องของการศึกษาเนี่ยนะคะมันจะต้องมีวิธีการแล้วก็จะต้องมีระบบ ที่ที่ชัดเจนคือการจัดการศึกษาเนี่ยมันต้องจัดการให้เป็นระบบ เพื่อให้มีการถ่ายทอดความรู้อย่างมีประสิทธิภาพ เอ่อพร้อมทั้งเนี่ย ช่วยส่งเสริมวัฒนธรรมแล้วก็ประเพณี นะให้คนรุ่นหลังๆเนี่ยอยู่ร่วมกันในสังคมได้ แล้วก็ยังมุ่งที่จะ การศึกษาเนี่ยยังมุ่งที่จะปรับปรุงบุคลิกภาพ ของผู้คนนะคะของ ผู้เรียน ให้เป็นไปตามที่มาตรฐานสังคมในเวลานั้นเนี่ย วางเอาไว้ มาตรฐานของสังคมในแต่ละแต่แต่ละยุคแต่ละสมัยนี่ไม่เหมือนกันนะคะ ในยุคสมัยของรัชกาลที่ห้า รัชกาลที่หก ก็อาจจะเป็นมาตรฐานสังคมรูปแบบหนึ่ง ครั้นมาถึงสมัยรัชกาลที่เจ็ด จนกระทั่งถึงการ ปีสองสี่เจ็ดห้าเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองอย่างครั้งสำคัญของประเทศเราเนี่ย มาตรฐานของสังคมในเวลานั้นก็ เปลี่ยนแปลงไปเช่นเดียวกัน ไม่เหมือนกับมาตรฐานสังคมในยุคก่อนหน้านั้น การศึกษาเนี่ยมีทั้งสองประเภทหลักนะคะ นั่นก็คือการศึกษาตามธรรมชาติ ที่ไม่ได้มีระเบียบแบบแผนอะไรแล้วก็การศึกษาที่ เป็นไปตามระเบียบแบบแผน ประเภททั้งสองประเภทของการศึกษาเนี่ย น่าถึงพูดถึงความแตกต่างเนี่ยนะคะหรือ รูปแบบ การเรียนการศึกษาที่ที่เป็นไปตามแบบแผนเนี่ย มันก็คงจะหมายถึงการเรียนในโรงเรียนปกติ สำหรับประวัติการศึกษาที่มีระเบียบแบบแผน เอ่อ เข้าไปเล่าเรียนในโรงเรียนตามปกติเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยนะคะ หลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดเนี่ยก็น่าจะมาจากจดหมายเหตุของมิชชันนารี เอ่อ ที่ระบุว่าโรงเรียนมิชชันนารีตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ซึ่งเน้นการสอนหนังสือแล้วก็การเผยเผยแผ่ศาสนาคริสต์ ซึ่งต่อมาเนี่ยการศึกษาของไทยส่วนใหญ่ก็จะ ไปอยู่เข้าไปอยู่ในวัดนะเริ่มต้นกันที่วัด โดยมีพระภิกษุเป็นผู้สอนเป็นครู เอ่อเน้นการเรียนแบบพื้นฐานนะคะวิชาพื้นฐานเช่น การอ่าน การเขียน การคิดเลข การให้ความรู้ทางศาสนา รวมไปถึงภาษาบาลี นะครับซึ่งซึ่งอันนี้เป็นระบบระเบียบการศึกษาในอดีต ซึ่งเริ่มต้นที่วัดโดยมีพระ พระสงฆ์เป็นครูผู้สอน ถ้าเป็นโรงเรียนมิชชันนารีของฝรั่งเนี่ยของบรรดาหมอสอนศาสนาที่มาจากต่างชาติเนี่ยเขาก็จะสอนในเรื่องของภาษาต่างชาติ ภาษาอังกฤษ หรือเอ่อสอนโดยมิชชันนารีนะคะแล้วก็สอดแทรกเอาศาสนาคริสต์ เป็นการเผยแผ่ศาสนาคริสต์ของเขาด้วย สอดแทรกเข้าไปในการเรียนการสอนของเขาด้วย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงให้ความสำคัญกับเรื่องการศึกษาดังที่ ปรากฏในพระราชดำรัสนะคะที่พระองค์ท่านเคยกล่าว ที่กรมราชบัณกรมกรมราชบัณฑิต ในสมัยของพระองค์ท่านเนี่ย ท่านเคยกล่าวว่า กรมราชบัณฑิตเป็นกรมศึกษาธิการ แลการสั่งสอนวิชาหนังสือไทยนั้น ธรรมเนียมในเมืองไทยก็อาศัยเรียนในวัดเป็น ที่ตั้งต้นมาตั้งแต่โบราณ แต่ผู้ปกครองแผ่นดินหาได้จัดการอุดหนุนอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ อันนี้เป็นข้อความบางช่วงบางตอนที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นท่านทรงถือว่าการศึกษาเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ครั้งใหญ่ โดยพระองค์ท่านเองก็วางรากฐานระบบการศึกษาของชาติให้เป็นไปตามระเบียบ แล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะที่สอดคล้องกับความต้องการของประเทศประเทศประเทศของเราในเวลานั้นในขณะนั้น คือวัตถุประสงค์ก็คือว่าสำคัญที่สุดคือการศึกษาในยุคนั้นเนี่ย ก็เน้นเรื่องของการฝึกอบรม ฝึกฝึกอบรมบุคลากรเพื่อเข้ารับราชการ ในระบบการบริหารแบบใหม่ รัชกาลที่ห้าเนี่ยพระองค์ท่านทรงปรับเปลี่ยนระบบการปกครองนะคะในรัชสมัยของพระองค์ท่านถึงแม้ว่า ตัวท่านเองท่านจะเป็นพระมหากษัตริย์อำนาจเบ็ดเสร็จอยู่ที่พระองค์ท่านเพียงเพียงแต่ผู้เดียวแต่พระองค์ท่านมองการไกลว่าอนาคตเนี่ย การบริหารบ้านเมืองเนี่ย การปกครองมันต้องปรับเปลี่ยนให้มันทันยุคทันสมัย ดังนั้นเนี่ยพระองค์ก็เลย คิดที่จะตั้งโรงเรียนขึ้นเน้นวัตถุประสงค์หลักตอนนั้นก็คือการศึกษาเพื่อฝึกอบรมบุคลากรให้เข้ารับราชการ ในระบบการบริหารแบบใหม่ที่พระองค์ทรงปรับปรุงแล้วก็จัดตั้งขึ้น การพัฒนาบุคลากรจึงเป็นการเร่งด่วนที่สุด ส่งผลให้โรงเรียนหลวงแห่งแรกของประเทศไทยเนี่ย ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสี่ นะ สองพันสี่ร้อยสิบสี่ นี่คือถือว่ามีการจัดตั้งโรงเรียนหลวงนะคะเป็นโรงเรียนหลวงแห่งแรก ในสมัยรัชสมัยของพระองค์ โรงเรียนหลวงแห่งแรกของประเทศไทยตั้งอยู่ใกล้กับ โรงเรียนทหารมหาดเล็ก และก็วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในในถ้าเราจะเทียบพื้นที่ในปัจจุบันเนี่ยนะคะ ก็น่าจะอยู่แถวแถวพระบรมมหาราชวังใกล้ๆวัดพระแก้วโรงเรียน ของโรงเรียนหลวงแห่งแรกก็น่าจะอยู่บริเวณนั้น โดยมีพระยาศรีสุนทรโวหาร ชื่อเดิมคือชื่อน้อยนะคะแต่ ศรีพระยาศรีสุนทรโวหารนั้นเป็นชื่อตำแหน่งนะคะหลายท่านบอกว่าชื่อเหมือน ท่านสุนทรภู่เลยอันนี้เป็นชื่อตำแหน่งตำแหน่งของพระยาศรีสุนทรโวหารแต่ชื่อเดิมของท่านคือชื่อน้อยแต่เป็นอาจารย์ใหญ่ คนแรก ของโรงเรียนหลวงแห่งนี้ สอนวิชาหนังสือเช่นวิชาเลข แบบแผน ราชการต่างๆแก่นักเรียนส่วนใหญ่ที่เป็น บรรดาเชื้อพระวงศ์ โดยยังไม่มีหลักสูตรแน่นอนนะคะ ต่อมาเนี่ยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงจัดพระองค์ทรงจัดตั้งโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษแห่งแห่งแรกเช่นกัน เพราะท่านก็อยากจะให้ข้าราชบริพารบรรดาเชื้อพระวงศ์ทั้งหลายเนี่ยพูดภาษาต่างประเทศได้นะคะ โดยที่โรงเรียนสอนภาษาอังกฤษอังกฤษแห่งแรกเนี่ยอยู่ที่ตึกริมประตูพิมานชัยศรีในปัจจุบันนี้ ท่านนึกถึงพระบรมมหาราชวังนะคะรั้วกำแพง ประตูพิมานชัยศรีนั้นจะไปถัดไปทางด้านชิดไปทางด้านท่าช้างนู่นนะคะ โดยมีนายฟรานซิส ยอร์ช เพเทอร์สัน อันนี้เป็นออกสำเนียงแบบไทยเลยนะคะเป็นครู สอนภาษาอังกฤษที่โรงเรียนแห่งนี้เป็นคนแรกฟรานซิส ยอร์ช เพเทอร์สัน โรงเรียนทั้งสองแห่งเนี้ย เดิมเนี่ยอยู่ในสังกัดกรมทหารมหาดเล็ก แต่เมื่อนายเพเทอร์สันเนี่ยกลับ ยุโรปไปนะคะเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเก้า โรงเรียนอังกฤษ สอนภาษาอังกฤษเนี่ยก็เลยต้องหยุด หยุดสอนลงหยุด ปิดปิดตัวลงคือไม่ถึงกับปิดนะคะหยุดสอนก่อนเพราะว่าครูผู้สอนนะเดินทางกลับประเทศตัวเองไปแล้ว จนกระทั่งถึงปีเอ่อสองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง นะคะก็หยุดไปประมาณ สามปีนะเกือบสามปี เอ่อได้ด็อกเตอร์ แม็กฟาร์แลนด์นะคะด็อกเตอร์แม็กฟาร์แลนด์นี่ก็เป็น ฝรั่งคนใหม่ที่เข้ามาเป็นอาจารย์ใหญ่ แล้วก็แล้วก็โรงเรียนก็ได้ย้ายนะคะไปอยู่ที่พระราชวังนันทอุทยาน คือย้ายออกจากพระบรมมหาราชวังตรงประตู พิมานชัยศรีเนี่ยย้ายออกไปอยู่นอกนอกวังนะคะเพราะว่าพื้นที่มันต้องใช้พื้นที่มากขึ้น ไปอยู่ตรงแถวแถวบริเวณพระราชวังนันทอุทยานโดยมีกรรมการบริหารงานเองไม่ขึ้นกับกรมทหารมหาดเล็กอีกต่อไป เอ่อพระราชวังนันทอุทยานก็ ดูตรงบริเวณ เอ่อตรงออกไปจากพระบรมมหาราชวังถัดจากกระทรวงกลาโหมนะคะที่เป็นสวน และมี พระราชานุสาวรีย์ของรัชกาลที่สี่พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวตั้งอยู่ในในเวลาเนี้ยในปัจจุบันเนี้ยนะคะ การศึกษาของไทยเนี่ยก็พัฒนาขึ้นไปอีกขั้น อีกขั้นหนึ่งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม เมื่อสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ตอนนั้นเมื่อครั้งที่ยังเป็นพระองค์เจ้าดิศวรกุมารนะคะยังไม่ได้ทรงกรม เป็นแค่พระองค์เจ้า พระองค์เจ้าดิศวรกุมาร ได้ทรงตั้งโรงเรียนนายทหารมหาดเล็กขึ้น โดยใช้พระตำหนักในสวนกุหลาบ ภายในพระบรมมหาราชวังเนี่ยเป็นสถานที่เรียนทำให้โรงเรียนแห่งนี้มีชื่อว่าโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ ต่อมานักเรียนจากเชื้อพระวงศ์แล้วก็บุตรหลานข้าราชการ ข้าราชบริพารทั้งหลายเข้าเรียนจำนวนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็เลยเกิด จึงเกิดการพิจารณาว่าจะจำกัดให้เป็นโรงเรียนนายทหารมหาดเล็กตามเดิม หรือว่าจะขยายให้เป็นโรงเรียนสำหรับ ข้าราชการพลเรือน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ในเวลานั้นเนี่ยพระองค์ก็มีพระราชวินิจฉัยนะคะลงมาว่าการจะเป็นโรงเรียนสำหรับข้าราชการ จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติมากกว่า โรงเรียนจะได้รับการปรับปรุงทั้งทางด้านสถานที่ หลักสูตร จน สมบูรณ์นะจนเสร็จสมบูรณ์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ จ็ด ก็ใช้เวลาปรับโครงสร้าง ปรับหลักสูตร ปรับสถานที่อะไรต่างๆ อยู่เบาๆประมาณ สี่ ปีนะคะ จึงได้มีการจัดประชุมผู้ปกครองนักเรียนเป็นเนื่องใน โอกาสที่พระองค์เสด็จพระราชทานรางวัลแก่นักเรียนเป็นครั้งแรก ซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยได้มีพระพระราชดำรัส กับบรรดาผู้ปกครอง แล้วก็นักเรียนทั้งหลายที่เข้าเข้าเรียนในในวันเข้าประชุมในวันนั้นเนี่ยนะคะ โดยพระราชพระราชดำรัสดำรัสของพระองค์ท่านเนี่ย หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินแล้ว แล้วก็มีมี หน่วยงานมี บทความมี สารคดีต่างๆ เคยนำเอาพระราชดำรัสอันสำคัญเนี่ยของพระองค์ท่านเนี่ยมามาใช้ อยู่ เนืองๆนะคะ โดยพระองค์ทรงมีพระราชดำรัสที่น่าประทับใจเอาไว้ก็คือ เจ้านายราชตระกูลตั้งแต่ลูกฉันเป็นต้นไป ตลอดจนถึงราษฎรที่ต่ำที่สุด จะได้มีโอกาสเล่าเรียนได้เสมอกัน ไม่ว่าเจ้า ว่าขุนนางว่าไพร่ เพราะฉะนั้นจึงขอบอกได้ว่าการเล่าเรียนในบ้านเมืองของเรานี้ จะเป็นข้อสำคัญที่หนึ่ง ซึ่งฉันจะอุตส่าห์จัดขึ้นให้เจริญจงได้ อันนี้เป็นพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในวันประชุมพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการเนื่องในโอกาสเสด็จพระดำเนินไปทอดพระเนตรโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ก็ถือว่าพระองค์ท่านเนี่ยเน้นย้ำว่าการศึกษานั้นจะไม่มีการแบ่งชนชั้นวรรณะนะคะ การศึกษาจะต้องเอ่อจัดขึ้นตั้งแต่เจ้านายราชตระกูลตั้งแต่ลูกชั้นเนี่ย ลงไปเนี่ยจนกระทั่งถึง ราษฎรที่ต่ำที่สุดก็สามารถที่จะมีโอกาสเล่าเรียนศึกษาได้เท่าเทียมกัน ลองคิดดูสิครับพระองค์ท่านทรงมีวิสัยทัศน์ ก้าวไกลขนาดไหนแล้วทรงมีความใจกว้างทรงมีความเป็น นักปกครอง ทรงมีความเป็นผู้ที่ มีการศึกษานะคะแล้วก็มีการวางแผนที่จะพัฒนา ประเทศโดยการเริ่มต้นจากการพัฒนา คนก่อนนะคะให้มีการศึกษาที่ดีก่อนเมื่อการวางรากฐานการศึกษาด้วยการจัดตั้งโรงเรียนหลวงและก็โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ มีความมั่นคง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชประสงค์ จะให้การศึกษาเนี่ยเข้าถึงประชาชนทั่วไปภายนอกด้วย ดังนั้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด พระองค์ท่านจึงทรงโปรดเกล้าให้พระองค์เจ้าดิศบร ดิศวรกุมารนะคะหรือกรมพระยาดำรงในทรงกรมในภายหลังเนี่ยนะคะ ทรงวางแผนขยายโรงเรียน โดยอาศัยวัด ซึ่งเป็นประเพณีเดิมของบ้านเมืองมาแต่แต่ก่อน ที่เด็กๆผู้ชายจะต้องไปเรียนหนังสือกับพระในวัดเนี่ยนะคะส่วนเด็กผู้หญิงไม่ต้องพูดถึงนะคะว่าไม่ได้เรียนหนังสือ ในตั้งแต่อดีตมาแล้ว ถ้าไม่มีโรงเรียนที่เปิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า โรงเรียนสตรีหรือโรงเรียนผู้หญิงล้วนเนี่ย ผู้หญิงของเราก็คงหาโอกาสไปได้เรียนหนังสือยากมาก เนื่องจากวัดเป็นสถานที่ ที่ใช้ในการเรียนมาตั้งแต่อดีตเนี่ย มามาตั้งแต่ประเพณีดั้งเดิมเนี่ย การเรียนในวิหารในศาลาการประเรียนอะไรต่างๆเนี่ย ก็มีพระสงฆ์เนี่ยที่สามารถจะเป็นครูเนี่ยเป็นผู้สอน ทำให้มันไม่มีการสิ้นเปลืองและไม่มีค่าใช้จ่าย อีกทั้งวัดก็ยังตั้งอยู่ในชุมชนอยู่แล้วทำให้สะดวกต่อการเดินทางของเด็กๆที่จะมาเรียนหนังสือ โรงเรียนหลวงสำหรับสามัญชนจึงเกิดขึ้นแห่งแรก และถูกจัดตั้งขึ้นที่วัดมหันพารามนะคะวัดมหันพารามเนี่ยถือว่าเป็นโรงเรียน หลวงสำหรับประชาชนบุคคลภายนอกทั่วไป ขยายไปยังวัดอื่นๆอย่างรวดเร็ว แล้วก็อย่างไรก็ตามเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยประชาชนก็ยังไม่เข้าใจนะคะแล้วก็คิดว่ารัฐบาลเนี่ยจะเกณฑ์เด็กๆของตัวเองลูกหลานของตัวเองเนี่ยให้ไปเป็นทหาร จึงให้เกณฑ์ให้ไปเรียนเข้าโรงเรียนตามโรงเรียนต่างๆเนี่ยก่อน ทำให้เกิดความไม่นิยม ไม่นิยมที่ส่งลูกหลานไปเรียนนะคะซึ่งความรู้สึกรังเกียจทหารนี้เป็นเป็นผลมาจากช่วงเวลาที่บ้านเมืองสงบสุขเนี่ย ทำให้ผู้ปกครองทั้งหลายเนี่ยผู้คนทั้งหลายเนี่ยลืมความยากลำบากของสงครามไป แม้แต่ในสมัยรัชกาลที่สองซึ่งเพิ่งจะผ่านพ้นสงครามขนาดใหญ่มาไม่นานเนี่ย ก็ยังมีปรากฏความรู้สึกที่ไม่นิยมการเป็นทหาร อยู่นั่นเอง เหมือนเราในยุคนี้นะคะ ก่อนหน้านี้เราก็ไม่นิยมส่งลูกหลานไปเป็นทหารไปเรียนโรงเรียนในร้อยเพราะว่านักเรียนในร้อยสมัยก่อนนั้นต้องถูกส่งไปรบที่เวียดนามสงครามเวียดนามสงครามลาวสงครามในเขมรเขมรสี่ฝ่ายสามฝ่ายในไทยก็ต้องถูก ส่งทหาร หรือนักเรียนในร้อยที่จบจากโรงเรียนเตรียมทหารโรงเรียนในร้อยทั้งหลายเนี่ยส่งไปรบส่งไป ออกศึกสงครามก็เลยไม่เป็นที่นิยม ให้ลูกหลานเนี่ยไปเรียนหนังสือ หรือว่าไปฝึกทหาร ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นในในสมัยนี้นะคะเกิดขึ้นมาตั้งแต่อดีตแล้วเพราะว่าด้วยความที่เมื่อ บ้านเมืองสงบสุขเนี่ยพวกเราก็มักจะลืม ลืม ลืมตัวนะคะลืมระแวดระวังภัยต่างๆจากศึกสงคราม ครั้นพอมีก็เลยมันก็เลยมีประโยคที่พูดแซวกันว่าทหารมีไว้ทำไม <laughs> อันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองหรือพรรคใดๆนะคะแค่เอามาพูดถึงปิดท้ายรายการในวันนี้ <laughs> เนื่องจากว่าเวลาของรายการเลียบพระนครหมดลงแล้วนะคะติดตามเรื่องราวของการศึกษาบ้านเราที่เกิดขึ้นจากพระพุทธเจ้าหลวงกับการวางรากฐานการศึกษาได้ใหม่ในคราวต่อไปนะคะวันนี้ดิฉันธนพันธ์บุญรัตน์กลินต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ